Activities that have been scrutinized in Thailand.
สวัสดีค่ะ ระหว่างวันที่ 30-31 กรกฎาคม 2555 รัฐบาลไทยได้ร่วมกับรัฐบาลอินเดีย จัดให้มีงาน Northeast India Festival ซึ่งจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้า Central World ดิฉันได้มีโอกาสไปร่วมงานนี้ด้วยนะคะ แม้งานนี้จะปิดฉากลงแล้ว แต่เชื่อว่าความประทับใจและมิตรภาพระหว่างไทยกับอินเดีย จะยิ่งกำชับมั่นคงยิ่งขึ้น อยากจะนำประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ งานนี้จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ งานเสวนาทางวิชาการและงานแสดงสินค้า ดิฉันได้ไปร่วมงานวันสุดท้ายก็คือวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 ช่วงเช้าก็จะมีการเสวนาที่โรงแรม Central Grand and Bangkok Convention Center โดยมีคุณสุจิตรา ทุไร เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทย กล่าวต้อนรับอย่างอบอุ่น ต่อด้วยคุณกร ทัพพะรังสี นายกสมาคมมิตรภาพไทยอินเดีย ซึ่งท่านก็ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ ปัจจุบันมีเส้นทางการคมนาคมไปมาหาสู่กันสะดวก ทั้งทางเครื่องบินแล้วก็ทางรถยนต์ด้วย หลังจากนั้นก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ ด้านศิลปะวัฒนธรรม ทั้งฝ่ายไทยแล้วก็อินเดีย สลับกันขึ้นไปนำเสนอมุมมองแล้วก็แนวความคิดต่างๆนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณธรดลทองเรือง อดีตอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ประจำประเทศอินเดีย ซึ่งคุณธรดลได้กล่าวถึงเส้นทางการเดินทางไปยังรัฐเจ็ดสาวน้อย หรือว่าอีสานอินเดีย สามารถเดินทางได้ทั้งทางบกและทางอากาศ โดยทางบกเดินทางจากอำเภอแม่สอด ไปยังเมืองเมียวดี หงสาวดีย่างกุ้ง มันดาเลย์ เข้าสู่ด่านชายแดนทามู ของสหภาพพม่า ซึ่งเชื่อมต่อกับด่านมอเร่ของอินเดีย เข้าสู่รัฐเจ็ดสาวน้อย อีกเส้นทางหนึ่งออกจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เข้าสู่เชียงตุง มันดาเลย์ ด่านทามู และด่านมอเร่ ซึ่งอินเดียมีแผนพัฒนาเส้นทางลูกอีส ถนนเชื่อมภาคตะวันตกจากรัฐคุจราต ผ่านทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศที่เรียกกันว่าอาเซียนไฮเวย์เชื่อมกับพม่าต่อไปยังอำเภอแม่สอด ส่วนทางอากาศนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปยังเมืองกันกาตา แล้วต่อเครื่องเข้าเมืองกัวฮาติ รัฐอัสสัม หรือเมืองอินฟาล รัฐมณีปุระค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์อดีตอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ประจำประเทศอินเดีย ท่านได้บอกว่าหลังโควิดซาช่วงนี้เราจะเห็นชาวอินเดียเดินทางมาตามเมืองท่องเที่ยวหลักๆของประเทศไทยเยอะมาก
To Northeast India.
อินเดียมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะรองลงมามาเลเซียอยากให้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเตรียมรองรับตลาดนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย
ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับสำหรับกิจกรรมของประเทศอินเดียซึ่งเขาได้นำคณะจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย ซึ่งประกอบไปด้วยรัฐเจ็ดรัฐนะฮะเรียกว่ารัฐเจ็ดสาวน้อย
ซึ่งส่วนใหญ่จะรับประทานอาหารมังสวิรัติเป็นหลักค่ะ
เดินทางมาสร้างความนะครับ เริ่มเปิดใหม่เหมือนกันฮะหลังจากเขามี โควิดแล้วนะฮะตอนนี้พอเขาเปิดปุ๊บสิ่งที่สะดวกแล้วก็ใกล้แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับเขาก็จะเลือกมาประเทศไทยนะครับอันเนี้ยแต่ณขณะนี้อินเดียกลายเป็น นักท่องเที่ยวที่ จำนวนสูงสุดที่มาเยี่ยมเมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทยนะครับรองลงไปเป็นมาเลเซียนะครับเพราะประเด็นสำคัญที่เขามาก็คือมันใกล้ครับแล้วก็มาเมืองไทยก็อย่างที่ผมเรียนฮะ เขาจะมีความสุขนะฮะเพราะว่าบ้านเรานี่ให้บริการที่ดีแล้วก็ไม่ได้เอาเปรียบในเรื่องของราคามากนักนะฮะก็มาแล้วสมมติว่าเขาอยู่นิวเดลีเขาบินไปทางใต้เขาอยากจะไปทะเลทางใต้เขาก็มีฮะแต่เขาต้องเสียค่าใช้จ่าย มากกว่าเมืองไทยครับเพราะฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจมาเมืองไทยแต่เนี้ยก็มีปัญหาอย่างเดียวก็คือว่าถ้าเกิดว่าเครื่องเราบินเต็มที่นะฮะ ไม่ได้หมายถึงการบินไทยทุกสายการบินบินเต็มที่แล้วก็พอบินเต็มที่ปุ๊บราคาก็เกิดการแข่งขันทำให้ ค่าโดยสารก็ค่าเครื่องก็ต่ำลงต่ำลงก็ผมเชื่อเลยครับว่านักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยากฝากนะฮะสำหรับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับ การท่องเที่ยวนะครับเรื่องอาหารอินเดีย นะครับอาหารอินเดียนี่ อินเดียส่วนใหญ่จะมังสวิรัตินะเพราะฉะนั้นท่านต้องเตรียมนะครับถ้าท่านรับแขกอินเดียนะฮะ มังสวิรัติเตรียมไว้เลยครับอาหารรสชาติอินเดียโรงแรม5ดาวก็เตรียมเชฟอินเดียไว้ได้เลยนะครับผมเชื่อว่าภายในปีนี้ปีหน้านักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากครับ
ก็เป็นแง่คิดดีๆของอดีตเอกอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ประจำประเทศอินเดีย ซึ่งท่านรับราชการอยู่ที่อินเดียหลายสิบปีนะคะ แล้วก็มีความคุ้นเคยกับอีสานอินเดียอย่างลึกซึ้ง จากงานวิชาการเราไปดูของสวยๆงามๆกันดีกว่า เดินไปชมงานที่ Central World นะคะ ในงาน Northeast India Festival เข้าไปชมด้วยความตื่นตาตื่นใจค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าให้ฟังสักนิดนะคะ ประเทศอินเดียเป็นสหพันธรัฐประกอบด้วย 28 รัฐใหญ่ๆ รัฐ 7 สาวน้อยเป็นรัฐที่เชื่อมต่อกับรัฐเบงกอลตะวันตกประกอบด้วย 7 รัฐ ก็คือรัฐอัสสัม รัฐอรุณาจันประเทศ รัฐมณิปุระ รัฐมิโซรัม รัฐติปุระ รัฐเมคาลัย และรัฐนาคาแลนด์ เชื่อมโยงเส้นทางขนส่งทางบกของอาเซียนอินเดียค่ะ ในงานนี้ยกของดีของอร่อยของอีสานอินเดีย ทั้ง 7 สาวน้อยสาวงามของอินเดียมาไว้กลางกรุงเทพกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งนิทรรศการการออกบูธส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้ง 7 รัฐ มีประชาชนให้ความสนใจเข้าชมขอเอกสารสอบถามรายละเอียดต่างๆมากมายเชียวค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสินค้าพื้นเมืองหรือว่าโอท็อปของอีสานอินเดียนั่นเอง ลวดลายผ้าสารีผ้าพันคอต่างๆเป็นลายเฉพาะเรียกกันว่ารัฐใครรัฐมันนะคะ คนอินเดียเขาจะรู้กันนะคะ ผ้าลายแบบของรัฐไหนก็คล้ายกับผ้าทอมือหรือว่าผ้าไหมบ้านเราใส่มาแล้วก็รู้เลยว่ามาจากจังหวัดไหนเป็นต้นค่ะ ที่ดิฉันสนใจมากก็คือชานะคะ รัฐอัสสัมได้ชื่อว่าชาดีที่สุด และที่นี่ยังปลูกพริกที่ได้รับการการันตีว่าเผ็ดที่สุดในโลก มีการนำพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกมาผ่านกระบวนการผลิตเป็นชาออร์แกนิก สามารถบรรเทาการปวดไมเกรนและก็ป้องกันอัลไซเมอร์ได้ด้วย ลองชิมดูแล้วรสชาติก็แปลกดีค่ะ รัฐ 7 สาวน้อยโดยเฉพาะรัฐอัสสัมมีความผูกพันกับคนไทยมากนะคะ เนื่องจากคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาบุกเบิกก่อตั้งรัฐ เป็นกลุ่มคนไทยอาหงซึ่งอพยพมาจากทางตอนเหนือของพม่า แล้วก็ได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองนี้ด้วย มีชุมชนคนไทยซึ่งคนอินเดียเรียกว่าชุมชนเผ่าไทยหรือว่าไทยอาหม 5 ชุมชนด้วยกัน คนในชุมชนเหล่านี้สามารถพูดภาษาไทยได้ อาหารการกินลักษณะการแต่งกายคล้ายคนไทยค่ะ บุคลิกของคนอินเดียในแถบนี้จะแตกต่างจากคนอินเดียในภาคกลางนะคะ ก็คือไม่โพกหัวไม่ไว้เครา ถ้ามาเมืองไทยอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนไทยก็ได้ค่ะ ดิฉันจำได้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนสาธารณรัฐอินเดียอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2559 ตามคำเชิญของนายนเรนทร โมทีนายกรัฐมนตรีอินเดีย ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอินเดีย มีความยั่งยืนมายาวนานครบ 75 ปีแล้ว อินเดียมีประชากรพันกว่าล้านนะคะ พอๆกับจีนเลยค่ะ ขณะนี้จีนยังปิดประเทศ เราโชคดีนะคะ ที่ได้นักท่องเที่ยวชาวอินเดียมาทดแทน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของอีสานอินเดีย โดยศิลปินไทยอาหม เรียกชุดการแสดงนี้ว่าบีฮู้ สวยงามมากนะคะ รัฐ 7 สาวน้อยรวมกันแล้วมีประชากร 45 ล้านคน ยังมีจุดเชื่อมต่อกับประเทศบังคลาเทศ ซึ่งมีประชากร 160 กว่าล้านคน รวมแล้ว 200 กว่าล้านคน ถือว่าเป็นตลาดใหญ่แล้วก็มีโอกาสเติบโตอีกมากนะคะ โดยเฉพาะรัฐ 7 สาวน้อย ยังนิยมใช้สินค้า Made in Thailand อีกด้วย นอกจากภาพยนตร์เรื่องคังคูไบที่ทำให้คนไทยสนใจชาวอินเดียเพิ่มขึ้นแล้ว ดิฉันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยกระชับความสัมพันธ์อีสานอินเดียกับคนไทยให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น รักอินเดียแล้วก็เชียร์สุดใจไปเลยค่ะ